หลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารรุ่นที่ ยี่สิบเก้า หรือ พสบ รุ่นที่ ยี่สิบเก้า เป็นการรวมพลังความตั้งมั่นของตำรวจทหาร ข้าราชการพลเรือนและนักธุรกิจภาคเอกชน ร่วมใจกันสนับสนุนภารกิจของกองทัพบก โดยมีกรมกิจการพลเรือนทหารบก กำหนดกรอบทิศทางและขับเคลื่อน รวมทั้งเป็นแม่พิมพ์สำคัญ ที่เสริมสร้างความสัมพันธ์และมิตรภาพอันดี ล้อมรวม เจ็ดสิบสี่ หัวใจสู่เป้าหมายหนึ่งเดียว โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า การเรียนรู้ระบบการทำงานของกองทัพบก สายการบังคับบัญชา ร่วมกันวางแผนแบ่งมอบหน้าที่ การกำกับดูแล จุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่แสนงดงามคือ การได้ร่วมกันแก้ไขฟันฝ่าปัญหาอุปสรรค และความเหน็ดเหนื่อยร่วมกัน ก่อให้เกิดภาพแห่งการพึ่งพาอาศัย ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน นับเป็นความสุขความประทับใจมิรู้ลืม สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติการได้ให้ความรู้ถึงบทบาทและหน้าที่ของกองทัพบก ด้านความมั่นคงในทุกมิติ ทั้งการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ การป้องกันและการพัฒนาประเทศ ให้ได้เข้าถึงหัวใจสำคัญของหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหาร นั่นคือ กระบวนการปลุกพลังความคิด และระดมศักยภาพของผู้เข้ารับการอบรมทุกคน ให้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของเครือข่ายภาคประชาชนที่แท้จริง ในการสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของกองทัพบก การศึกษาเยี่ยมชม และลงพื้นที่หน่วยทหารของกองทัพบก ศึกษาเรื่องราวประวัติความเป็นมาและรากเหง้าของกองทัพบกไทย รวมถึงวีรกรรมและคุณูปการของเหล่าทหารหาญที่มีต่อประเทศชาติในแต่ละห้วงเวลาสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ หน้าพิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรติ และกำแพงอนุสรณ์กองทัพบก ภายในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพบก การลงพื้นที่หน่วยรบทางยุทธศาสตร์เรียนรู้และทดสอบกำลังใจกระโดดหอสูง สามสิบสี่ ฟุต และสัมผัสประสบการณ์ใช้งานอุโมงค์ลม เครื่องช่วยฝึกการลอยตัวของนักกระโดดร่ม เพื่อการพัฒนาขีดความสามารถ และลดอัตราการสูญเสียของกำลังพล และการได้ฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริง ณ หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ การทัศนศึกษาแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ในเมืองมรดกโลก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรียนรู้และทำความเข้าใจถึงวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมและประเพณีที่แท้จริง บอกเล่าเรื่องราวผ่านสถาปัตยกรรมทางประวัติศาสตร์ ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย และปลุกจิตสำนึกในการพิทักษ์รักชาติบ้านเกิดเมืองนอน การศึกษาดูงานพื้นที่รับผิดชอบกองกำลังบูรพา จังหวัดสระแก้ว รับชมการสาธิตยุทโธปกรณ์ และการปฏิบัติทางยุทธวิธีของหน่วยทหารราบยานเกราะ การเยี่ยมชมการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยเฉพาะกิจกองกำลังทหารพรานและได้มีโอกาสร่วมมอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ตลอดจนเป็นการแสดงความขอบคุณเจ้าหน้าที่ทหารที่เสียสละในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติ การศึกษาสภาพภูมิสังคม ศึกษาดูงานศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ โคกหนองนาบ้านทหารผ่านศึก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ได้รับฟังการบรรยายจากปราชญ์ชาวบ้าน ผู้ซึ่งยึดถือแนวทางการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และลงมือทำการเกษตรแบบพอเพียงด้วยตนเอง โดยอาศัยการสนับสนุนจากส่วนราชการเพียงเล็กน้อย จนประสบความสำเร็จ และสามารถเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนบ้านในชุมชน ตลอดจนผู้ที่สนใจได้เป็นอย่างดี การทำกิจกรรมเพื่อสังคมร่วมกับหน่วยทหาร ในพื้นที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ประชารัฐบำรุงหนึ่ง จังหวัดสระแก้ว ร่วมกันปรับปรุงซ่อมแซมสนามเด็กเล่น เลี้ยงอาหารกลางวัน มอบอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา และสิ่งของจำเป็น มอบระบบผลิตกระแสไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ รวมทั้งมอบทุนการศึกษา และเงินสมทบกองทุนอาหารกลางวันให้แก่เด็กนักเรียน การเยี่ยมชมภารกิจของหน่วยทหารใช้ม้า กองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเก้า รักษาพระองค์ กองพลทหารม้าที่สอง รักษาพระองค์ ในโครงการอาชาบำบัด และร่วมทดลองการขี่ม้าในเบื้องต้น การเป็นส่วนหนึ่งในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ร่วมกับกองทัพบก ในโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ในบริเวณพื้นที่ลานพระปฐมบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และแจกจ่ายอาหาร หน้ากากอนามัย และเจลแอลกอฮอล์ให้กับชุมชนในพื้นที่ หก สัปดาห์ของการอบรมผ่านไปอย่างรวดเร็วมาก แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาอันแสนสั้น แต่ด้วยโครงสร้างของหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหาร ที่กรมกิจการพลเรือนทหารบก ได้วางรากฐาน และประสานสัมพันธ์มาอย่างแน่นแฟ้น ชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหาร จึงสานรวมสายใยความสัมพันธ์ระหว่างรุ่น ตั้งแต่วันแรกที่เข้ารับการอบรม ทั้งกิจกรรมงานเลี้ยงรับ พสบ รุ่นที่ ยี่สิบเก้า และอีกหลากหลายกิจกรรมสัมพันธ์ที่แสนอบอุ่นและแสนประทับใจ เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการเสริมสร้างสายใยเครือข่าย พสบ รุ่นที่ ยี่สิบเก้า ให้เหนียวแน่น และเกิดพลังในการขับเคลื่อน เครือข่ายภาคพลเรือน ในการสนับสนุนทุกๆภารกิจของกองทัพบก ในการปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และประชาชนต่อไป เพื่อให้ประเทศไทยมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน เราชาวพสบ รุ่นที่ ยี่สิบเก้า ได้ตั้งปณิธานร่วมกันว่า นับจากนี้พวกเราพร้อมแล้วที่จะเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายชมรมพสบ ที่จะสนับสนุนและอยู่เคียงข้างกับกองทัพบก ในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับสังคมไทยตลอดไป